ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
กอล์ฟกันภักดีวิจิตรนักแสดงผู้โด่งดังจากบทบาทนักปิ้งไก่ในตำนาน จากละครเรื่องอังกอร์ วันนี้เขาพาหวานใจอย่างสปายทัชพงษ์พัฒน์หนุ่มเชียงใหม่ที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปี มาเปิดชีวิตรักที่ถึงแม้ทั้งสองจะห่างไกล แต่หัวใจไม่เคยห่างกัน ขอวิธีเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะ ในวันที่รักต้องห่างไกลหน่อยค่ะ
น้องอยู่เชียงใหม่พี่อยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับเราก็แบบวิดีโอคอลคุยกันปกติเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
นิสัยอะไรที่อยากลดเพื่อที่จะเป็นไอ้เต้าในสายตาเธอตลอดเวลา
เวลาตื่นมาอยากจะแบบว่าเออใจเย็นกว่านี้อีกนิดนึง
อ๋อเวลา
ตื่นมาก็ใจร้อนแล้วเหรอน้อง
เวลาไม่ใช่
เวลาอีกคนหนึ่งนอนอยู่เขาจะเป็นแบบนี้
ตื่นไอ้ใหญ่เราตื่น ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
นึกว่าระเบิดลง
โอเวอร์
สปายไลฟ์สดตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ยอมสนใจเรา อ้อนที่รักยังไงให้กลับมาสนใจเราทันทีคะ
ตัวเขาหิว
หยุดพูด
ไปอาหารญี่ปุ่นนะ
เฮ้ย
เคยหรือไม่เคยเกี่ยวก้อยสัญญาไม่ว่าจะเพศอะไร แต่ได้อยู่ดูแลกันก็สุขใจเกินพอฮะ
ก็คบกันไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผมทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
พอมีอะไรที่มันแบบว่าเอออยู่ตัวแล้ว ก็จะไปอยู่เชียงใหม่ ไปซื้อบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกัน
ไปซื้อบงซื้อบ้านกันที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเออเวลาไม่อยู่ด้วยกันมันก็มันก็มีอารมณ์คิดถึงกันนะเนาะเป็นเรื่องปกติพอย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้คุยกันมีอะไรไม่สบายใจหรือเขาแบบนอยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถปลอบเขาได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณที่คอยดูแลตลอด อยากเออเป็นห่วงสุขภาพเขา
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ